เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเดิมครับ ก็นายแทนมาชวนทุกคนทำอาหารกิน วันนี้อาจต้องยอมรับว่าหลังจากที่ ทำ ทำการดองขิงไปแล้วครับ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าขิงเนี่ย ก็ต้องควรจะกินอะไรกับ อะไรที่มันมันเหมาะสมกันนะ ไม่ว่าจะเป็น เป็ดย่าง ห่านพะโล้อะไรหรือไม่ก็ไส้กรอกอีสาน วันนี้ผมจะทำชวนทุกคนทำไส้กรอกอีสานครับ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะ ส่วนประกอบจะมีที่หมูนะครับ หมูสับ ผมใช้หมูสับครึ่งกิโลนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลด้วยมันหมูบด ผมใช้อยู่ที่ขีดครึ่ง ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ไส้หมู ไส้หมูเนี่ยคือผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไส้หมูส่วน ไส้ขมนะ ไม่ใช่ไส้อ่อนนะ พวกนี้จะมีความเหนียวหนืดดี ผมล้างสะอาดเลย ล้างนานมาก นะครับ แล้วก็ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยครับ ก็ไม่อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ จริงๆ ก็จะมีสิ่งที่ต้องตำนะครับ ก็คือกระเทียม ใส่ลงไป ผมจะใช้ลูกผักชีด้วยนะครับ ลูกผักชีคั่วนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยดำนะครับ ถ้าหากใคร มีพริกไทยขาวก็ใช้ได้นะครับ เลือกเอานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา รากผักชีนะครับ ก็คือสามเกลอนั่นแหละ ตามสามเกลอก็คือกระเทียมพริกไทย รากผักชี แล้วว่า แต่ว่าใส่ ลูกผักชีคั่วไปหนึ่งช้อน เพื่อความหอม ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นข้าวสวยนะ ไอ้ข้าวสุก ข้าวแข็ง ข้าวเสาให้ แล้วก็นี่คือซอสอเนกประสงค์นะครับ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวผมขอตำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมให้ดูกันนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาผสมกันครับผม หลังจากที่เราตำเครื่องทั้งหมดเสร็จแล้วครับ ละเอียดหอมฟุ้งมากจริงๆ กระจุยกระจายมากเลย แล้วก็ นำ ลงในอ่างผสมเลยนะครับ ทั้งหมดนี่ แหม เครื่องเทศได้จัดเต็ม อือ หอม เริ่ม <laughs> เริ่มต้นจากการทำขิงดองเนี่ย สุดท้ายก็ต้องมาทำ <coughs> ไส้กรอกไว้กินกับขิง ทีนี้หลังจากที่เราโขลกเครื่องนะครับ แล้วก็จะเติมที่ มันหมูลงไปเลยครับ มันหมูนี่ช่วยให้ทุกอย่างเนี่ย smooth นะ นุ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าถ้าหากว่าใคร กลัวอ้วนก็ เมนูนี้ไม่เหมาะนะ เพราะมันต้องมันต้องมีนะครับ และก็ตามด้วย ข้าว ข้าวขาว ข้าวสุกครับ ประมาณ ผมใช้หนึ่งก้อน ประมาณ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ที่ ปรับแต่งรสชาติด้วย ผงฟรุ้งฟริ้ง มีคนถามผมเริ่มเครียดแล้วว่าผงฟรุ้งฟริ้งคืออะไร อย่าเครียดนะครับ ผงฟรุ้งฟริ้งก็คือผงปรุงรส แต่ทีนี้การบอกยี่ห้อเนี่ยมันเป็นการมีความรู้สึกว่า บางคนที่เขาไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวกับเราอ่ะเขาจะได้มี เอ่อมีมีทางเลือกของเขานะครับ จริงๆรองานโฆษณาเข้ามา <laughs> เขาไม่เข้าสักที และทีนี้ก็คือซอสฟรุ้งฟริ้งอีกแล้ว นี่ก็เครียดอีกแล้ว ซอสอเนกประสงค์ครับ เป็นซอสที่ผสมเองนะครับ ในในนี้จะมีประมาณสี่อย่างที่ผสมลงไปเพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างง่ายขึ้นในชีวิต แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก ไม่มีความลับหรอก อืม ก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนวดนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็นวดไปอย่างเงี้ยครับ ตัวนวดขยำนะครับ ผมไม่ใช้ถุงมือนะ ผมล้างมือสะอาดแล้วนะครับ เพราะผมคิดว่าการนวดอย่างเงี้ยมันต้องถึง น้ำหนักต้องได้นะครับผม แล้วก็ รายละเอียดต่างๆในการที่คลุกเคล้าจะต้องจัดเต็ม กลิ่นหอมกระจุยกระจาย นวดต่อประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับ เอาละ สิบนาทีแล้ว ใช้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ใช้แรงงาน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการยัดไส้แล้วนะครับ อ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากใคร อยากจะทำเป็นไส้กรอก วุ้นเส้น ก็เปลี่ยนจากข้าวนะครับ เป็นวุ้นเส้นแช่น้ำให้นิ่มนะครับ ไม่ต้องลวกก่อนนะครับ เป็นวุ้นเส้นแห้งแล้วก็แช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็เอามาใส่ตอนนี้ครับ แทนข้าวนะครับ อือหือได้ใจ มือเปื้อนเลย อุ้ย ของรักของข้า แผ่นทองเหลือง แผ่นทองเหลืองของพิภพ เอาละครับ ทีนี้เราก็ พักพักหมูไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ก็ทำการบรรจุได้เลยครับ เห็นไหมฮะ เครื่องมือบรรจุผมโคตรเท่อะ <laughs> ก็คือผมใช้ขวดขวดน้ำนะครับ แล้วก็ เจาะฝาเขานะครับ แล้วก็ใช้ฝาเนี่ยล็อกไส้อยู่ เจาะฝาให้ทะลุแบบนี้นะครับ และสิ่งที่อัดไปก็คือ ขวดซีอิ๊วดำหวานนะครับ แล้วก็กดลงไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องรีบร้อนฮะถ้าเกิดว่าไงก็ค่อยๆกดไป ผมว่ามันมันโอเคนะมันผมใช้วิธีนี้มาตลอดเลยมันผมว่ามันง่ายดีนะ อืม ก็ ยังไงก็ยัดจนเต็มแน่นอน เนี่ยครับ เนี่ยฮะ โอเคแล้วก็ค่อยไล่กันนะครับ อย่าให้เขาตึงมากนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนของการยัดไส้ของผม จะถามว่ายากไหม มันก็ไม่ง่ายนะ แต่ถามว่า ทำได้ไหม ก็ได้อยู่นะ <laughs> สรุปเออสรุปว่ามันยากป่าวะเนี่ยเอ้ยมันยากไหมครับ เนี่ยครับพอได้อย่างนี้ก็ไล่ไล่ไล่ลงเนี่ยครับ จะเต็มอยู่แล้วฮะ อืม เป็นไงล่ะเครื่องมือ <laughs> ผมใช้เครื่องมือนี้ในการทำไส้อั่วด้วยเหมือนกันนะครับ คือมันผมว่ามัน มันเป็นอะไรที่โฮมเมดดีอ่ะ แล้วก็คิดว่า ทำได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลายัดไส้ทั้งหมดก่อนนะครับผม ครับ นี่แหละครับหน้าตาของ ไส้กรอกอีสานบ้านเฮานะฮะ ไส้กรอกอีสานโฮมเมดใส่ข้าวด้วยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะ จริงๆมันไม่ได้ ไม่ได้ง่ายนะวิธีการผสมวิธีการ ยัดไส้ก็มีความยากซ่อนอยู่ ผมใช้ตัวนี้ครับ เป็นขวด <coughs> ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่น้ำ เพื่อให้เขามีน้ำหนัก แล้วก็ใช้ขวด ขวดน้ำนะครับ ตัดตอนแรกก็ตัดยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้บรรจุได้ได้ได้ทันใจแต่เวลาถึงเวลาที่ จะหมดแล้วเนี่ย เราก็จะตัดให้มันสั้นลงแล้วก็ใช้ ช้อน ดนดันๆเข้าไปนะครับและนี่แหละครับคือผลลัพธ์ที่ได้ นะครับสิ่งที่เหลือก็คือบิดบิดให้เขาเป็นป้องๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า ชิ้นไหนมีอากาศ จิ้มเลยครับ จิ้มเลยจิ้มให้อากาศก็ออกนะครับ จิ้มรูเดียวพอนะ เพราะไม่งั้นนะครับขบวนการหมักเนี่ย มันมันจะทำให้ไส้กรอกเนี่ยตึงเกินไปจนไส้กรอกแตกนะครับผม นี่แหละครับไส้กรอกโฮมเมด <laughs> เพราะว่าไส้ที่เราใช้เป็นไส้ไส้หมู จริงๆนะครับ อืมไม่ใช่ไส้ไส้แช่เกลือมา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมจะพักตรงนี้ เอาเก็บไว้ให้ดีนะครับให้ ไม่โดน มดโดนหนูกิน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาทอดกัน นะครับผมงั้นพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ นี่แหละครับก็คือที่ผมพักไส้กรอกอีสานของเราไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะมาทอดแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีการทอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เตาบาร์บีคิวผมไม่อยู่นะฮะ โอเค งั้นไปทอดกันครับผม นี่ก็ทำการทอดแล้วนะครับ ตอนทอดนี้ถ้าหากว่าชิ้นไหนนะครับ มี ฟาวฟองอากาศนะครับ จิ้มจิ้มเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้แตกนะ ไส้ระเบิดนะครับ พยายามดูนะครับผม ครับ กับไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกข้าวนะครับ นี่แหละฮะ หน้าตาของเขานะครับผม ว้าว หอมกระจุยกระจาย แล้วก็ขิงที่เราดองไว้นะครับ ส่วนพวกผักต่างๆนี่คือเป็นผักที่อยู่ในตู้เย็นเอาไว้กินเคียงนะครับ มีชะพลู โหระพา มีแตง โอเค ทีนี้เทสเลยนะครับ จริงๆทอดเสร็จผมพักให้เย็นก่อนนะ เพราะไม่งั้นจับไม่ได้นะครับ มันร้อนจริง โหเหนียวอ่ะ เฉือนให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมครับ ก็คือมันก็คือไส้กรอกนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาเราทำเองเนี่ยหนึ่งเราใช้ไส้หมูที่เป็นไส้หมูแท้นะครับ เรามาล้างทำความสะอาด แล้วส่วนผสมต่างๆ แล้วก็ จัดเต็มเลย ข้าวนิดเดียว <laughs> ไม่ใช่ไปซื้อเขากินแล้วข้าวบานเลย <laughs> อืม อืม ขิงขิงขิง อืม ขิงรสชาติดีมาก ขาดไม่ได้ ตัวหนึ่ง ลูกข้าวเหนียว เด็กกำแพงเลยชอบกินข้าวเหนียวมาก <laughs> อืม แต่ครับวันนี้ซื้อนะฮะไม่ไม่นึ่งเอง อืม เลือกไม่ถูกเลยอะ รสชาติดีครับ อืม รสชาติผ่านเลย อือหือ โอ้ย เอาละครับงั้นวันนี้ครับนายแทนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดหนักไส้กรอกละ อือหือ พอก่อนลาก่อนลาก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเสียมารยาท <coughs> นี่แหละครับเมนูไส้กรอกอีสาน เป็นไส้กรอกข้าวนะครับ แต่ถ้าหากบางคนจะเปลี่ยนเป็นวุ้นเส้นก็ได้นะครับ เอา เอาวุ้นเส้นมาแทนข้าวออกไปเลยนะครับ ถ้าหากว่า ใช้หมูล้วนนะมันมันผมว่ามัน มันไม่ได้อารมณ์ของไส้กรอกอีสานเนาะ <laughs> แล้ววิธีการทำก็อย่างที่เห็นนะครับ มีความยากง่ายบ้างนะครับ แต่ว่าทำกินเองได้แน่นอน งั้นวันนี้นายแทน ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ ถ้ามีประโยชน์ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมไม่ยากเกินไปหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นการดองขิง หรือว่าการทำไส้กรอกอีสานบ้านเฮานะครับ สำหรับวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน เมนูหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม